สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆแม่ๆนะครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้นะครับมาพบกับควานดุกอีกแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับน้องฉางทองนะครับผม ครับวันนี้นะครับควานดุกนะครับผม วันนี้ควานดุกจะมาจัดออเดอร์นะครับจัดออเดอร์ให้น้องฉางทองนะครับสิบออเดอร์นะครับสิบออเดอร์จากพี่ยุ้ยนะครับผมจากพี่ยุ้ยอ่าสืบเนื่องจากนะครับวันที่เราไลฟ์ช่วงกลางวันนะครับวันฝนตกนะครับวันนั้นนะครับผมอ่าควานดุกนะครับได้ไลฟ์จำหน่ายผลไม้ช่วงกลางวันนะครับ อ่าพอไลฟ์ไปนะครับผมน้องฉางทองนะครับน้องฉางทองก็ได้ทานผลไม้มีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับผม ครับท่าน เหมาให้น้องฉางทองนะครับมาเหมาให้น้องฉางทองแต่ควานดุกก็ได้ไลฟ์ไลฟ์ดูน้องฉางทองนะครับผมไลฟ์ให้พี่ๆแม่ๆได้ดูน้องฉางทองนะครับดูความทองอยู่นะครับพี่ยุ้ยท่านได้อนุเคราะห์นะครับผมช่วงนั้นท่านได้เข้ามารับชมน้องฉางทองนะครับผม ท่านได้เข้ามารับชมน้องฉางทองท่านก็เลยจัดให้น้องฉางทองเลยนะครับห้าร้อยคะแนนนะครับผมควานดุกก็เลยได้มาจัดเป็น ได้มาจัดเป็นออเดอร์นะครับได้มาจัดเป็นออเดอร์ pre-order นะครับ น้องช้างในวันนี้นะครับผมให้พี่ยุ้ยนะครับ สำหรับควานดุกก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับผมขอบพระคุณขอบพระคุณพี่ยุ้ยนะครับที่เมตตาน้องฉางทองนะครับอ่าไม่ว่าพี่ยุ้ยท่านจะมาครั้งใดนะครับท่านก็ เมตตาจัดให้น้องฉางทองตลอดเลยนะครับผมครับในส่วนของคลิปนี้ควานดุกก็จะมาจัดออเดอร์ให้พี่ยุ้ยนะครับผมอ่าจัดออเดอร์นะครับอ่าห้าร้อยคะแนนนะครับผมจัดไปสิบตะกร้านะครับบวกตะกร้าแถมอีกนะครับห้าตะกร้าเลยนะครับผมขอบพระคุณครับผมขอบคุณพี่ยุ้ยมากเลยครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวมาดู น้องฉางทองนะครับพี่ช้างครับ ขอบคุณครับพี่ยุ้ยในเด้อ ครับเดี๋ยวขอลูกนับใส่ก่อนเลยนะครับเอาตะกร้าให้น้องช้างก่อนเลยนะครับตะกร้าที่หนึ่งครับผม ตะกร้าที่สองนะครับ จากพี่ยุ้ยให้น้องช้างนะครับผมตะกร้าที่สามครับ ตะกร้าที่สี่ครับผม ตะกร้าที่ห้าครับ ตะกร้าที่หกครับผม ตะกร้าที่เจ็ดครับ ตะกร้าที่แปดนะครับ ตะกร้าที่เก้าครับผม ตะกร้าที่สิบครับอ่าสิบออเดอร์แล้วครับแล้วก็มีตะกร้าแถมอีกห้าตะกร้าครับผมตะกร้าแถมตะกร้าที่หนึ่งครับผม ตะกร้าแถมตะกร้าที่สองครับ ตะกร้าแถมตะกร้าที่สามครับผม เสียงดีมากเลยนะครับ ตะกร้าแถมตะกร้าที่สี่ครับผม โอ้เต็มเลยนะครับแล้วก็ตะกร้าแถมนะครับตะกร้าสุดท้ายครับตะกร้าที่ห้าครับผมรวมอยู่ในนี้สิบห้าออเดอร์เลยนะครับผมจากพี่ยุ้ยให้น้องฉางทองนะครับก่อนด้วยขอขอบคุณมากเลยนะครับผมพี่ยุ้ยที่เมตตาน้องฉางทองนะครับให้น้องเลยนะครับผมขอบคุณครับอ่ะพี่ช้างรักพี่ยุ้ยไหมลูก พี่ยุ้ยใจดีไหมลูก โอ้สุดยอดครับผมเดี๋ยวจัดให้น้องเลยนะครับผม น้องทำวิธีนี้นะครับผม นี่นะครับผม ก็อร่อยมากเลยนะครับผมอร่อยมากเลยออเดอร์หวานๆนะครับ ออเดอร์หวานๆอร่อยๆนะครับจากพี่ยุ้ยนะครับที่เมตตาให้ลูกชายฉางทองในวันนี้นะครับผม ควานดุกขออวยพรให้นะครับพี่ยุ้ยนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม พี่ยุ้ยคิดหวังสิ่งใดนะครับหรือว่าท่านทำกิจการนะครับผมท่านทำการงานใดๆขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม ขอให้เงินไหลกองทองไหลมานะครับบารมีฉางทองปกปักรักษาคุ้มครองพี่ยุ้ยนะครับผมให้ท่านปลอดภัยนะครับผม วันนี้ควานดุกได้จัดให้น้องแล้วนะครับผมจากวันที่พี่ยุ้ยนะครับได้โอนคะแนนมาให้น้องฉางทองนะครับวันนั้นนะครับผมท่านก็ได้เข้ามาครั้งใดท่านก็ไม่พลาดเลยนะครับที่จะโอนคะแนนมาช่วยน้องฉางทองนะครับผม ควานดุกก็เลยได้มาจัดออเดอร์ให้นะครับออเดอร์ให้นะครับผม จัดไปเลยนะครับผมสิบตะกร้านะครับสิบตะกร้าบวกตะกร้าแถมอีกนะครับผม ตะกร้าแถมอีกห้าตะกร้าเลยนะครับผมจากพี่ยุ้ยให้น้องฉางทอง อร่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับยืนกินอย่างอร่อยเลยนะครับผม ลูกชายนะครับลูกชาย อาบน้ำอาบท่าเสร็จนะครับ ก็มาทานผลไม้ต่อเลยนะครับจากพี่ยุ้ยนะครับผมที่ท่านเมตตาให้น้องฉางทองนะครับได้กินอิ่มอร่อยนะครับ เสียงเคี้ยวอร่อยมากเลยนะครับผม เต็มกะละมังเลยนะครับกะละมังประจำตัว วันนั้นนะครับผมวันที่ฝนตกนะครับพาพี่ๆแม่ๆนะครับผม วันที่มีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับคุณพ่อสมหมายท่านมาเหมาให้น้องฉางนะครับท่านมาเหมาให้น้องฉางนะครับผมก็เลยควานดุกก็เลยได้ไลฟ์ต่อนะครับไลฟ์ดูน้องฉางนะครับ ตามธรรมชาตินะครับผมของของเขาว่าเขาจะเล่นหรือว่าทำอะไรบ้างนะครับผมครับพี่ยุ้ยท่านก็ได้แวะเข้ามานะครับผมแวะเข้ามาหาน้องฉางนะครับมาดูน้องฉางเล่นนะครับแล้วก็ได้จัดให้น้องฉางเลยนะครับผมห้าร้อยคะแนนเลยนะครับห้าร้อยคะแนนเลยควานดุกก็เลย มาจัดออเดอร์นะครับจัดเป็นออเดอร์เลยนะครับผมควานดุกก็ดีใจมากเลยนะครับผมพี่ยุ้ยท่านมาครั้งใดก็ไม่เคยพลาดที่จะช่วยเหลือน้องฉางเลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับลูกชาย จากพี่ยุ้ยนะครับเมตตาน้องฉางทองนะครับผม อาจจะมืดบ้างนะครับขออภัยด้วยนะครับผม อร่อยไหมลูก กินอย่างใจเย็นนะครับ กินอย่างใจเย็นมากเลยลูกชายวันนี้ ครับของอร่อยอร่อยจากพี่ยุ้ยนะครับ นี่นะครับ เอาอะไรใส่ไว้บนหัวเนาะนะเนาะ อร่อยอร่อยนะครับอร่อยอร่อย สิบห้าออเดอร์เลยนะครับมีตะกร้าแถมเต็มที่นะครับสำหรับควานดุกแล้วนะครับผมบ้านฉางทองนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของแถมนะครับผมจัดเต็มนะครับจัดเต็มนะครับ ขอบพระคุณพี่ยุ้ยนะครับผมแม่พระของน้องฉางทองนะครับผมนางฟ้าที่เข้ามาช่วยเหลือน้องช้างตลอดนะครับทุกท่านทุกทุกครั้งที่ท่านเข้ามาเลยนะครับผมท่านก็ไม่พลาดที่จะช่วยเหลือฉางทองเลยนะครับ น้องก็เป็นช้างตกงานนะครับผมช้างตกงานมาอยู่บ้านนะครับ กลับมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับผม กินอย่างสบายใจเลยนะครับกินอย่างอารมณ์เย็นๆเลยนะครับใจเย็นมาก ฉางทองอาบน้ำอาบท่าเย็นตัวนะครับมากินของอร่อยๆต่อ พ่อพาไปอาบน้ำนะครับ อร่อยเลยนะครับผม ดูท่ายืนครับ กินเกลี้ยงไม่ให้เหลือเลยนะครับ ออเดอร์หวานๆจากพี่ยุ้ยนะครับผมส่งถึงน้องฉางทองนะครับผมส่งถึงลูกชายฉางทองนะครับอร่อยมากเลยนะครับผม นี่สังเกตนะครับอร่อยไม่อร่อยต้องสังเกตที่ตานะครับนี่นะครับผม ตาเหมือนจะหลับนะครับแสดงว่าได้กินของอร่อยอร่อยนะครับ กินเกลี้ยงเลยนะครับผมนี่หมดแล้วนะครับ คำโตๆเลยลูก เอาเลยคำโตๆเลย อ้ำเลยอ้ำเลย อร่อยมากเลยนะครับมีความสุขนะครับผมได้กินของอร่อยอร่อยนะครับ หมดหรือยังเนาะ เช็ดกระมังหน่อยเช็ดกระมังหน่อยนี่ถ้าอาการนี้แสดงว่าหมดแล้วนี่หมดแล้วนะครับเขี่ยกระมังออกมาแล้วนะครับ เขี่ยกระมังออกมาแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับผม อาการนี้นะครับ เดี๋ยวเอากระมังมาก่อนนะครับผมเก็บกระมังสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อยครับผม ตอนนี้กำลังเคี้ยวลูกอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวจะพามาฟังเสียงนะครับหนุ่มหล่อของเรานะครับ ขอบคุณครับพี่ยุ้ยนะครับผม หมดแล้วนะครับผม ออเดอร์หวานๆจากพี่ยุ้ยนะครับส่งถึงน้องฉางทองนะครับ หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวพาฟังเสียงกันหน่อยนะครับพี่ช้างครับขอบคุณครับเลยเด้อ ครับสวยเลยครับพี่ยุ้ยสวย ครับขอบพระคุณพี่ยุ้ยนะครับผมที่เมตตาน้องฉางทองนะครับ ครับก็ฝากพี่ๆแม่ทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือจะสั่ง pre-order ให้น้องฉางทองก็ได้นะครับผมผลไม้นะครับจัดออเดอร์ได้ทุกวันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณที่รับชมนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบพระคุณแม่พระของน้องฉางทองนะครับผมพี่ยุ้ยนะครับขอบคุณครับผม